ที่คล้ายๆกันครับ ครับ ก็ต่อด้วยคำถามต่อไปนะครับ จะเริ่มจากผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ก็ประเทศไทยก็จะเปิดประตูสู่อาเซียนเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มหาลัยเราณตอนนี้ก็ได้ นำการทำการนำร่องไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับ ครับก็ ผมเนี่ยอยากจะให้ ทีมผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเนี่ยแสดงความคิดเห็นถึงกิจกรรมที่จะมีในอนาคต เพื่อจะให้มันสอดคล้องกับการเปิดอาเซียนในครั้งนี้ครับ เชิญครับ
สำหรับกิจกรรมที่สอดคล้องสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ ถ้าได้รับเลือกให้เป็นคณะทำงานของสโมสรคณะวิศวกรรมนะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้คืออย่างแรกเลย เราต้อง บอกให้นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ ทราบถึงประโยชน์และโทษ อย่างที่ได้กล่าวไปในข้อแรกนะครับ เราจะต้องทราบถึงประโยชน์และโทษของการเข้าสู่การ เข้าสู่ประชาคมอาเซียน คือ จากผลสำรวจนะครับ หลาย ๆ คนยังไม่ทราบว่าประชาคมอาเซียนคืออะไร มีประเทศไหนบ้าง นะครับ เรายังไม่ทราบเลยว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ผมจะจัดบรรยายเกี่ยวกับให้บุคคลภายนอกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเข้ามาบรรยายเกี่ยวกับ การเปิดประชาคมอาเซียน และ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะสามารถเชิญนักศึกษา ในประชาคมอาเซียนด้วยกัน มาศึกษาดูงานหรือมาทำกิจกรรมร่วมกัน ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยของเราก็ได้นะครับ
ผม ครับต่อไปนะครับก็จะไปรับฟังความคิดเห็นของทีมผู้สมัครหมายเลขสองนะครับเดี๋ยวจะทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็ประเทศไทยจะเปิดประตูสู่อาเซียน แล้ว มหาลัยเราก็ได้นำร่องไปแล้วนะครับ ใน ก่อนหน้านี้นะครับ ก็อยากจะถามว่า แนวโน้มในข้างหน้าในกิจกรรม กิจกรรมที่เราจะจัดเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ การเปิดอาเซียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ก็ถ้ามุมมองในการเปิดประชาคมอาเซียนนะครับ ก็ต้อง มองเน้นไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง มหาลัยของเราถือว่า ยังยังด้อยยังด้อยนะครับ คือ พวกเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ สร้างกิจกรรมที่จะทำให้แบบ นักศึกษามีศักยภาพในด้าน อังกฤษนะครับ เด่นขึ้นมาเลยก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถ สร้างความรู้และ ภูมิคุ้มกันให้เขาได้ที่เขาจะรับมือกับประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น โดยสามารถจัดกิจกรรมอาทิเช่นเป็นค่ายค่าย อาทิเช่นเป็นค่ายประชาคมอาเซียนครับ สมมุตินะครับชื่อ ก็แบบ มี ผู้มีความเชี่ยวชาญหรือมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เราเห็น เดินกันอยู่ในมอนะครับ มาร่วมเข้าค่ายของเราด้วย แล้วจัด แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กัน นักศึกษาในมอเราก็จะได้จะได้มี ความรู้แล้วก็รู้เท่าทันการกับประชาคมอาเซียนได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการปิดเปิดภาคเรียนที่แบบ เหมือนกับ ทุกๆประเทศในประชาคมอาเซียนครับ ก็ เล็งเห็นว่า ควรจะมีกิจกรรมที่สอดคล้องขึ้นมากับสภาพอากาศและฤดูกาลที่เปลี่ยนไปนะครับ อาทิเช่น ฤดูหนาวอย่างเงี้ยครับ เราก็จัดกิจกรรมค่ายอาสาไปบริเวณภาคเหนือภาคอีสานพวกนี้ครับ เพื่อที่จะได้แบบ นักศึกษาที่ไปครับ จะมีแบบ ความรู้สึกแบบ เหมือนอาเซียนอะไรเงี้ยครับ <laughs> อากาศดีครับครับก็ประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม ครับก็ได้รับฟังทั้งสองทีมมาแล้วนะครับ กับคำถามข้อที่สามนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นคำถามข้อที่สี่นะครับ โดยผู้สมัครหมายเลขสองจะเป็นผู้เริ่มตอบก่อนนะครับ ครับจากกิจกรรมประชุมเชียร์นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้าง มีความกดดันและตึงเครียดกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากนะครับ จึงอยากถามว่าในมุมมองของคุณเนี่ย คุณมีความ คุณมีความรู้สึกมุมมองของคุณเนี่ยมองกิจกรรมนี้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมนะครับ การประชุมเชียร์ ไม่ใช่การกดดันครับ เพราะว่าสิ่งที่พี่ๆเอาไปสอนน้องๆนั้น ไม่ใช่คำด่าและไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น แต่เป็นสิ่งที่เราจะมอบให้กับน้องๆได้นำไปใช้ในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยอย่างถูกต้องแล้วก็มีความมั่นคงครับ อย่างเช่นปีที่ผ่านมา เรื่อง แก้วน้ำนะครับ ผมคิดว่า สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดี เหมือนกับทีมเราครับที่ทำตัวเป็นน้ำ เป็นแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยที่จะรับประสบการณ์เข้ามา จากด้านนอกนะครับ ผมคิดว่าการประชุมเชียร์นั้น ไม่มีผลเสียครับมีแต่ผลได้ เราไม่ได้ด่าน้องและเราก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับน้อง เราสอน ด้วยความจริงใจเท่านั้นครับ สุดท้ายแล้วน้องๆก็จะทราบเองว่าสิ่งที่เราให้นั้นมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ต่อไปนะครับเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ ทวนคำถามอีกครั้งนะครับ สำหรับกิจกรรมประชุมเชียร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่กดดันและตึงเครียดเป็นอย่างมากนะครับ คุณมีความมีมุมมองอย่างไรต่อกิจกรรมนี้บ้างเชิญครับ
ก็มุมมองของผมนะครับ ก็ขอแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนของ ปีก่อนปีที่แล้วที่ผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมประชุมเชียร์ และในส่วนของปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผมเป็นสวัสดิการโครงการประชุมเชียร์ พูดถึงในส่วนแรกนะในส่วนแรกก่อนนะครับ ที่ผมเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม ตอนที่ผมเป็นปีหนึ่งผมยอมรับเลยว่าในช่วงแรกผมก็รู้สึกไม่อยากเข้า แต่เมื่อได้เข้าแล้วมันทำให้ผมได้รู้ ถึงประโยชน์ที่ได้รับ ทุกๆคำที่พี่เขาพูดเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และสามารถนำประยุกต์ใช้ได้ ในชีวิตจริง ไม่ใช่พูดเพื่อด่าหรือพูดเพื่อทำให้เรารู้สึกกลัวครับ และยังทำให้รู้ถึงว่าความเป็นได้ทราบถึงความเป็น unity ในรุ่นเดียวกันครับ มันทำให้รู้ว่าเพื่อนคนไหนขึ้น คนไหนไม่ขึ้น เพื่อนคนไหนที่เป็นเพื่อนเพื่อนจริง ๆ หรือเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกิน เป็นเพื่อนอยู่ เรารู้กันในกิจกรรมนี้ครับผม และในส่วนที่สองในส่วนของการที่ผมได้มาเป็นสวัสดิการโครงการประชุมเชียร์เมื่อปีที่ผ่านมานี้ ผมได้รู้ถึงว่าผมรักเพื่อนมากแค่ไหน รักน้องมากแค่ไหน และรักภาควิชา รักคณะวิศวกรรมแค่ไหนครับ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มีน้องคนหนึ่งเป็นลม และผมเข้าไปดูแล มันทำให้ผมรู้ว่า ถึงผมจะรู้จักกับน้องมาเพียงไม่กี่เดือน แต่ผมกับน้องก็มีความสัมพันธ์ และมีความรักฉันพี่น้องกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผม